เคหะคลอง6ธัญบุรี ไป
ส่งคำทักทายสุขสบายโอเคไหม
ถ้าชื่อร้านสากลเซอร์วิสมีร้านเดียวครับ
อ๋อแล้วถ้าชื่อร้านอื่น
ร้านอื่นก็มีประมาณ3-4ร้านนะครับ
เยอะเลยใช่ไหม
เยอะครับ
เอาสากลเซอร์วิสดีกว่าเนาะ
ครับผมไปสากลเซอร์วิสดีกว่า
โอเค เอา วน
<laughs>
เหมือนเขาจะทนไม่ไหวแล้วนะ <laughs> คุณผู้ชมมาเฮ้ยนี่น้องใส่คอนแทคเลนส์สีป่ะเนี่ย
ไม่ได้ใส่ครับ
เฮ้ยนี่ตาสีน้ำตาลเองเหรอ
ครับ
เฮ้ย ตาเท่นะเราเนี่ย ลายนะกับคนนี้ น้องชื่ออะไรครับ
อาทิตย์ครับ
อาทิตย์เหรอ
ครับ
ไม่ใช่พี่รู้ว่าวันนี้วันอาทิตย์
วัน อ่ะชื่อครับอาทิตย์ครับ
อ๋อชื่อ คุณผู้ชมจ้าและตอนนี้นะครับพบอิทธิ์พิชิตโชคนะครับอยู่กันที่คลอง6นะครับธัญบุรีนะครับเคหะคลอง6และวันนี้ครับ PSI สาขาปทุมธานีนะครับร่วมกับร้านนี่ ขายของให้เขาสักหน่อย ร้านสากลเซอร์วิสฮะสากลเซอร์วิสวันนี้นะครับนี่ก็นั่งหล่อสวยกันอยู่นี่นะฮะนี่คือพนักงานของสากลเซอร์วิสนะฮะที่มาช่วยเราออกบูธในครั้งนี้นะครับและวันนี้คุณผู้ชมเอ๋ยอยากจะโชว์อย่างหนึ่ง ดูยอดจองให้ดูแวบๆให้ดูแวบๆเยอะมากอะเมื่อเช้าเนี่ยฮะแต่เสียดายเหลือเกินนะฮะเรามาไม่ทันจริงๆแล้วมาทันคุณผู้ชมแต่ว่าเข้ามาไม่ได้เลยเพราะว่าคนเยอะมากๆนะครับเมื่อเช้านี้เดินเบียดกันแบบว่าเป็นสลัมเลยทีเดียวใช่ไหมฮะแต่ว่าก็อบอุ่นดีเนาะ
ค่ะ
ถือว่าคุ้มค่าไหมฮะมางานนี้
คุ้มค่ะ
คุ้มนะ และวันนี้แหละครับคุณผู้ชมครับไหนๆผมไม่เจอลูกค้านะฮะเดี๋ยวจะออกไปหาลูกค้าที่บ้านแต่ว่าผมเจอพนักงานของร้านสากลเซอร์วิสนะฮะนั่งอยู่นี่นะครับน้องอาทิตย์ครับสวัสดีครับน้องอาทิตย์ครับ
สวัสดีครับพี่
น้องอาทิตย์ วันนี้มี อะไรครับ
มีอะไร
นั่นน่ะสิฮะน้องอาทิตย์ น้องอาทิตย์ไม่มีอะไรนะฮะน้องอาทิตย์ไม่มีอะไรแต่วันนี้พี่มีครับน้องอาทิตย์มาที่บูธนี้ตั้งแต่กี่โมงแล้วฮะ
มาตั้งแต่7 โมงครับ
7 โมง
ครับ
7 โมง เห็นนี่ไหม อันนี้ ทางศูนย์เตรียมเอาไว้ต้อนรับลูกค้า
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมฮะ น้องอาทิตย์ครับ พี่จะเล่นเกมกับน้องครับ แล้วก็มอบโชคให้น้องครับ
ครับผม
ถ้าสมมุติน้องอาทิตย์ทายถูก เครื่องโอเค เป็นของน้องอาทิตย์1เครื่องทันที โอเคป่ะฮะ
ครับผม
แต่ถ้าน้องอาทิตย์ทายไม่ถูก
ครับ
เสื้อตัวที่ใส่ถอดให้พี่เดี๋ยวนี้เลย
<laughs>
โอเคป่ะ
ไม่โอเคครับพี่
อะไรวะ เครื่อง
ผมมีตัวใหม่ให้ดีกว่าเอาไหม
ไม่เอาฮะพี่เอาตัวนี้ฮะ
ผมมีตัวเดียวครับ
เอาเลยฮะ
ได้มาเหมือนกัน
แล้วพี่ จะให้น้องอาทิตย์ขี่มอเตอร์ไซค์กลับบ้าน อ่ะถ้าอย่างนี้นะครับ
ครับ
ถ้าเกิดว่าทายผิด พี่ให้อีกตัวหนึ่ง โอเคปะ
โอเค
มีแต่ได้กับได้นะไม่โอเคก็แปลกแล้วนะครับคุณผู้ชมครับและน้องก็รับดิวอย่างง่ายๆนะครับน้องอาทิตย์ครับ ในการพบอิทธิ์พิชิตโชคนี่นะครับ จะมี สัญลักษณ์อยู่2อย่าง
ครับ
คือ1โอเค2ดูฟรีตลอดชาติ
ครับ
พี่จะเปิดทีละใบโดยที่ให้น้องอาทิตย์ถ่ายว่าใบที่กำลังจะเปิดเป็นโอเคหรือดูฟรีตลอดชาติ
ครับ
ในนี้มันมีทั้งหมด12ใบ ในฐานะที่เมื่อกี้น้องอาทิตย์บอกแผนที่พี่นะครับบอกได้อย่างละเอียดมากน่ารักมากๆพี่เอาออกให้6เหลือแค่6ใบ
ครับ
และพี่เอาออกใบล่างครับเพราะว่าใบล่างพี่รู้ว่าน้องเห็นไปเรียบร้อยแล้วนะ <laughs> อย่านะฮะ อย่านะฮะพี่ทันคนนะฮะ3 4 5 6เอาออก เอ๊ะเอาออกให้เลยเอาออกให้เลยฮะอะไร
ยังครับวาง
เอายังนะยังนะ นี่ฮะ
ตื่นเต้น
คุณผู้ชมครับอยู่นี่ครับเครื่องโอเคนะครับเครื่องโอเค โหนี่สั่งจองเหรอฮะ
จองเลย
จองติดตั้งหรือว่ายังไงเอ่ย ติดวันนี้เลยไหมฮะ ติดวันไหนดีครับ อ๋อขอติดวันที่3นะฮะ ขอติดวันนี่เห็นไหมคุณผู้ชมนี่จองกันสดๆเลยตรงนี้เลย
สามใช่ครับครั้งที่สาม
ซึ่งอันนี้ก็ร้านสากลจะเป็นคนไปติด นี่เห็นไหม happy ไหม
ครับพี่ครับผม
happy นะ ได้ออเดอร์ชุดจานแล้วยังจะได้เครื่องโอเคฟรีๆอีกหรือเปล่านะฮะเนี่ยต้อง
นี่แหละครับต้องการ
กำลังต้องการเลยใช่ไหมเครื่องโอเคจะออกหรือไม่ออกนะครับใบนี้ครับน้องอาทิตย์ทายเลยครับโอเคหรือดูฟรีตลอดชาติครับ
ขอรูปได้ไหม
ขอรูปได้ไหมด้วยนะฮะโอ้โหมีการสัมผัสด้วยนะฮะให้สัมผัสนิดหน่อย นี่ อันนี้ไม่ใช่อักษรเบลนะฮะ
เอาละ
เอ๊ะยังไงกันครับ
เอาเป็น โอเคแล้วกันพี่
โอเคนะฮะ
ครับผมเพราะผมไม่มีสิทธิ์เลือกแล้วเนี่ย
ถ้าผิดจบเลยนะฮะ
ครับ
ไม่เอาดูฟรีตลอดชาตินะฮะ
เอาโอเคดีกว่า
เอาโอเคนะเพราะยังไงโอเคก็ดูฟรีตลอดชาติอยู่แล้วใช่ไหมฮะ
ครับ ครับผม
เอาโอเคนะครับคุณผู้ชมครับแล้วต่อมาแล้วนะครับโอเคนะครับและผมกำลังจะเปิดณบัดนี้ครับคุณผู้ชมครับโอเคครับมาแล้วหนึ่งครับน้องอาทิตย์ครับเก็บไว้เลยครับ เอาเครื่องมาเอาเครื่องมา
ได้เลย
เอายังเหลืออีก5ใบฮะเหลืออีก5ใบฮะยังไม่ได้เลยฮะ ถือไว้ก่อนถือไว้ก่อน ถือไว้ก่อนอุ่นใจอุ่นใจใบต่อไปครับ
เอายังไม่ได้เลยพี่
ยังครับยังครับ อย่าตลกเยอะครับผม <laughs> ถือเอาไว้ก่อนนี่ให้ถือไว้ก่อนอุ่นใจอุ่นใจ
ครับ อ่า
โอเคหรือดูฟรีตลอดชาติ
เอาสลับกันแล้วกันเอาดูฟรีตลอดชาติครับเพราะว่าโอเคต้องดูฟรีตลอดชาติอยู่แล้ว
สลับนะ นี่ <laughs> โอเคต้องดูฟรีได้
ครับ
นี่ถ้าน้องไม่ได้นี่เดี๋ยวพี่ให้ลูกอมจานนี้พี่ให้หมดเลยนะฮะ
ขอบคุณมากครับ
เป็นดูฟรีตลอดชาตินะครับดูฟรีตลอดชาติและผม
ครับ
จะ <laughs> เปิดแล้วนะครับ
ครับ
ไม่เปลี่ยนนะฮะ
ไม่เปลี่ยนครับพี่
เท่าที่รูปๆดูเนี่ยผมว่าตัวอักษรน้อยมากเลย
งั้นผมเปลี่ยนแล้วกัน
เอาโอเคหรือดูฟรีตลอดชาติ
เอาโอเคก็ได้พี่
โอเคนะฮะ
ครับ
จริงไหมฮะ
จริงครับ ถ้าผมถูกเนี่ยผมก็ถูกใช่ไหม
ครับ
โอเคครับ
เอา แล้วถ้าถูกแล้วมันจะผิดได้ยังไงล่ะครับเอ๊ะน้องอาทิตย์นี่เอ๊ะน้องอาทิตย์นี่ได้นะฮะได้นะฮะโอเคใช่ไหมฮะ
อ้าวนั่นน่ะสิ <laughs> ครับผม
โอเคนะครับเปลี่ยนนะครับ1 2 3ไปแล้วครับดูฟรีตลอดชาติเอาขึ้นมาครับผมเอาเครื่องพี่ขึ้นมาครับ รอเหยื่ออะไรต่อไปนะฮะขอบคุณน้องอาทิตย์มากครับขอบคุณครับขอบคุณครับครับ
ครับผม ขอลูกอมนะครับพี่
ฮะ
ตามสัญญา
เอานี่ฮะนี่ฮะให้เลยครับ
ครับ
นี่ฮะมอบทำพิธีมอบลูกอมนะฮะ อันนี้จากศูนย์ปทุมธานีนะครับเป็นคน สนับสนุนโดยศูนย์ปทุมธานีของเรานะฮะผมให้เลยผมให้เลยฮะ
ขอบคุณครับ
ฮะ ฮะ แล้วพี่เต้ยไปทวงเอานะฮะ
พบอิทธิ์พิชิตโชค